ครับ
บอกแล้วนอนบ้าง ถ้าตื่นขึ้นมาในวันวาเลนไทน์เราจะคิดถึงอะไรเป็นอย่างแรก
เฮ้ย
ครับผมวาเลนไทน์
ตื่นขึ้นมาวันวาเลนไทน์จะคิดถึงอะไรเป็นอย่างแรก
ใช่เหรอ
หืมมันจะเป็นอะไรไปได้
ครับ
ก็
นอกจาก
ตอบเลยเหรอ
ตอบ ครับ
อาหารเช้า
อาหารเช้าเราล่ะเราคิดถึงอะไร
ผมคิดถึงว่า รีโมทแอร์อยู่ไหนครับหนาวจังเลย <laughs> ปิดหน่อย
ปิดหน่อย อ่า เฮ้ยผมยากเลยอ่ะผมคิดถึงตารางเสื้อสีมงคลแล้วกันครับ
เสื้อสีมงคล
ใช่เผื่อเวลาออกบ้านไปจะได้เจอคู่นะครับถ้าใครโสดอ่ะ
แล้วถ้าเกิดว่ามีคนเอาช็อกโกแลตหรือดอกกุหลาบมาให้เราในขณะที่แฟนเรามาเห็นเราจะทำยังไง
ครับ ทำยังไง เราก็รับไว้ครับแล้วก็กินช็อกโกแลต <laughs> ก็เขาแบบอุตส่าห์เอามาให้อะไรเงี้
แฟนไหม
ครับ
ยครับเหมือนกับว่าเราก็รับไว้เป็นน้ำ
ก็ อืมรับไว้แบบถนอมน้ำใจเขา
ใช่ ใช่ครับ
ก็แบบ ก็ไม่มีอะไรก็ถ้าเราบริสุทธิ์ใจก็ไม่มีอะไรครับ
ใช่ ใช่ ครับ เอาดอกไม้ไปให้แฟนต่อ
ใช่ <laughs> ใช่
แต่จริงๆก่อนจะถึงประเด็นนั้นคือหาแฟนให้ได้ก่อนเนาะถึงจะคิดได้
ถูกครับ
ครับ
รักจริงกับรักฝังใจเราจะเลือกอะไร
เฮ้ยรักจริงกับรักฝังใจครับ
<laughs> รักจริงครับ ครับ
มียัง
มีอย่าง
อืม
เฮ้ย
อยู่ไหนนะ
อยู่ไหนนะอาจจะอยู่ในสนามก็ได้นะครับตอนนั้นนะ
อืม
เดี๋ยวพี่ต้องไปตามหาในสนามแหละ
<laughs>
อย่าเถียงอย่าเถียง
<laughs> ยาเดียว
อย่าเถียง
ตรงไหนเดี๋ยวก่อน
เราล่ะเราล่ะรักจริงกับรักฝังใจเราเลือก
ของผมก็คงเลือกรักจริงครับเพราะว่า ถ้าเราตัดสินใจที่จะอยู่กับใครไปแล้วก็ถ้าก็ต้องแบบรักกันจริงถึงจะอยู่กันได้ยาวนานนะครับ
พี่แดน
ผมรู้สึกว่ารักจริงเหมือนกันนะครับรักฝังใจมันดูแบบแค้นไปอะ
มี
<laughs> อะไรนะมีอะไรยังเหรอ
มีหรือยัง
ไม่มีพี่โหโสดมานาน
ขายของอะขายของ
คิดถึงก็เลยต้องมาฮะอะไรนะ
ขายของขายของ
ขายของเลย <laughs> เพลงเก่ามากพูดก็ใครนะครับที่ชอบผู้ชายตัวสูงนะครับ <laughs> ได้เหรอ ก็
ขายความสูงเฉย
เออขายความสูงมันไม่มีอะไรแล้วว่าให้ขาดแล้วว่า ก็เออนั่นแหละครับอยากเป็นตัวเล็กอะไรอย่างเงี้ยครับเออใช่มันตัวเล็กตัวน้อยของใครทุกคนอย่างเงี้ยมาเป็นของผมก็ได้นะครับ
นี
บอก
่
อุ้ย
บอกเพลงรักที่ชอบสุดตลอดกาล
เพลงรักที่ชอบที่สุด
เพลงรักที่ชอบสุดตลอดกาล
ของผมถ้าเป็นช่วงนี้ที่ฟังบ่อยก็เพลงคลั่งรักครับ
รับบทสาวข้างรักหนึ่ง
ครับ
เพลงรัก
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 มันมันเป็นเพลงเศร้าได้ไหมครับ หรือยังไง
เพลงรัก
เพลงรัก
เพลงรักสมหวัง
เพลงรักสมหวัง
ค่าน้ำนมก็เพลงรัก
ค่ะ
เฮ้ย เออเพลงค่าน้ำนม
ค่ะทำ
รักบุพการีขึ้นมาทันที
แฮป เพลง Happy Birthday นี่เป็นเพลงรักไหมครับ
อันนั้นอวยพร
อ๋อ เวลาเราร้องให้คนรักไงอ่า
อ๋อ
อ่า
Happy Birthday ครับ
ก็รักแหละรักได้แบบพี่แดนเพลงรักเร็ว
ใช่
แต่เราชอบเพลงค่าน้ำนมนะ <laughs> แต่มันก็เกินไปเอาเป็นเอาไปอ่ามันคงเป็นความรักแล้วกันของพี่สแตม
อืม
หนึ่งประโยคบอกรักที่ไม่มีคำว่ารักค่ะ
หนึ่งประโยคบอกรักที่ไม่มีคำว่ารัก
หนึ่งประโยคบอกรักที่ไม่เป็นคำว่ารักเหรอ
มีจะให้โอน เดี๋ยวพี่ขึ้น คิว อาร์โค้ดให้
<laughs>
มีใจให้โอนเลยเหรอแต่ไม่มีให้โอนเนี่ยแต่ประเด็น
มีใจให้โอน
โอเค
เอา
อ้าว ได้ครับ
<laughs> โฟก่อน
โฟกันเลย
อ่า
ช็
ครับ
ประโยคบอกรักโดยไม่มีคำว่ารัก
อตเลย อืม
เราตืดเธอนะ
<laughs> เฮ้ย
<laughs> เซนเซอร์เซนเซอร์เซนเซอร์
เซนเซอร์
เฮ้ย เฮ้ยคิดไม่ออกอ่ะพี่วินก่อนดีกว่า
ก็ เรายังว่างนะครับข้างๆยังไม่มีใครเฮ้ย
อยู่กับผมตลอดไปนะครับถ้าทำได้
เฮ้ย โอเคค่ะขอบคุณนะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ